สวัสดีครับผมผมหมอบอยเคลียร์ชัดครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการพยากรณ์นะครับสิบสองราศีประจำเดือนสิงหาคมนี้นะว่าราศีไหนดวงดีราศีไหนโดดเด่นและราศีไหนจะต้องเตือนกันบ้างนะครับ เดือนนี้เราก็เข้ามาสู่การทำนายนะครับของคนราศีตุลนะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีตุลนะครับว่าเดือนนี้จะเป็นอย่างไรเนาะในการคำทำนายนะครับประจำเดือนสิงหาคมนะฮะ ก็ ทำนายเพื่อเป็นวางแผนนะเป็นกรอบเพื่อรู้ไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับเพราะว่าการทายของพี่หมอเนี่ยเป็นการทายแบบภาพกว้างนะเอออันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับก็ถ้าชื่นชอบกันนะอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะครับกับช่อง YouTube ของพี่หมอบอยด้วยและนะครับกดไลค์กดแชร์แฟนเพจพี่หมอบอยด้วยนะครับคือแฟนเพจหมอบอยเคลียร์ชัดเนาะเอาละครับ ก็เข้ามาสู่กับการทำนายนะกับการพยากรณ์ ในเดือน นี้นะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง ราศี นี้นะครับคือราศีตุลที่เราจะมาพยากรณ์หรือจะมาทำนายนะครับ เดือนเดือนนี้นะครับ ลีลาเดินดาวของคนราศีตุลเนี่ยแหมเรียกว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะเมื่อวันมากเลยครับเพราะดาวศุกร์ครับดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคนราศีตุล หรือดาววาสนาของคนราศีตุลเนี่ยโคจรเข้าในเรือนลาภะครับ ลาภะแปลว่าโชคลาภ ลาภะคือโอกาส นะครับหลังจากเดือนสิงหาคมนี้ไปนะเรียกได้ว่าราศีตุลเนี่ย เป็นราศีที่ ถือว่าเป็นราศีที่ดีในระดับต้นๆในสิบสองราศีเลยก็ว่าได้นะครับเพราะดาวประจำตัวที่พี่พี่หมอบอกไปนะครับโคจรในเรือนลาภะไม่พอหลังวันที่ห้าครับดาวพุธนะฮะ จะโคจรเข้าในเรือนลาภะเหมือนกันนะครับ แปลว่า มีดวงดาวหลายดวงแล้ว นะครับทั้งดาวศุกร์ดาวพุธดาวอังคารดาวเกต สามสี่ดวงเลยนะ นับ สี่ดวงเลยนะครับ ต้องถือได้ว่าเป็นจังหวะดวง ที่ดีนะฮะ ใครก็ตามมีดวงดาวเนี่ยอยู่ในเรือนลาภะหลายดวงเนี่ยเป็นดวงเศรษฐีนะฮะ มีโอกาสพลิกฟื้นเลยนะครับ เป็นจังหวะดวงที่ทำให้คนราศีหลุดจากนี้ไปเนี่ย ขาขึ้นลืมตาอ้าปากได้และดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยฮะ โคจรครั้งนี้นะครับ ได้ตำแหน่งในทางโหราศาสตร์ที่สำคัญครับ คือตำแหน่งนละอุดมเกณฑ์ ซึ่งบ่งบอกเลยครับว่าคนราศีตุลหลังจากนี้จะอุดมสมบูรณ์พูนสุข นะครับเรียกว่าเป็นจังหวะดวงที่ ฟอร์มเจ๋งฟอร์มดีในช่วง เดือนนี้ นะนะ ต้องถือได้ว่าโอเคมากๆแล้วการเงินของคนราศีตุลนะครับคือดาวพระอังคารครับ ก็โคจรเข้าในเรือนลาภะอีกต่างหาก เป็นคู่มิตรกับดาวศุกร์ส่งผลเรื่องการเงินการทอง จะประสบความสำเร็จครับลาภะคือโชคลาภมีโอกาสมีโชคลาภการเสี่ยงโชคด้วยนะครับ อ่าถือว่าเป็นจังหวะชีวิตของคนราศีตุลในช่วงระยะเวลานี้นะครับจะมีโชคลาภจะมีเรียกว่าการเงินซื้อง่ายขายคล่องเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ เรียกว่าจะมีเงินไหลทุกทิศทางครับเป็นจังหวะดวงคนราศีตุลแล้วนะช่วงนี้ถือว่า เข้าทางเออเขาเรียกว่าเข้าทางปืนแล้วนะครับของคนราศีตุลเนาะ ในเรื่องการเงินถือว่าดีนะครับ ในเรื่องของอะไรก็ดีเรื่องความรักคนราศีตุลจะมีสายเปย์มาอุปถัมภ์มีมีป๋าดันมาเปย์ด้วยนะครับคนสำหรับคนโสดเนาะ เพราะดาวปัตตนิคือดาวพระอังคารครับโคจรอยู่ในเรือนลาภะเช่นกัน เรียกว่าแหม เป็นช่วงเวลาของคนราศีตุลนะครับ เป็นโอกาสของคุณแล้วนะครับคนที่มีคู่อยู่เนี่ยบอกได้เลยครับแฟนคนรักจะ support จะอุปถัมภ์เป็น backup จะส่งเสริมเกื้อกูลนะครับในเรื่องของโอกาสและเรื่องโชคลาภ เนี่ยคนราศีตุลนะ ถ้าใครมีแฟนนะครับหรือคนโสดอยู่นี่เนาะ ใครก็ได้นะที่สนิทให้เขาซื้อลอตเตอรี่ให้ อ่าจะมีโอกาสได้โชคจาก แฟนนะครับหรือคนโสดเนี่ยก็คนรอบข้าง คนรอบข้างแปลความหมายคือว่าคนที่เรารักนั่นแหละคนรอบข้างไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนก็ได้ให้เขาซื้อให้เขาหยิบให้เขาจะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคนราศีตุลหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตสถิตราศีตุลในช่วงเดือนนี้นะฮะ ส่วนในเรื่องงานนี่ก็ถือว่าโอเค เพราะทำไมถึงว่าโอเคเพราะว่าจังหวะชีวิตถึงจังหวะดาวเดินนะครับคือดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะ ขณะนี้นะฮะ แล้วก็ถึง สิงหาคมเลยนะครับ ถึงถึงกลางกลางเดือนนะครับโคจรได้ตำแหน่งมหาจักร เป็นเจ้าเรือนลาภะ โคจรเข้าในเรือนกัมมะซึ่งเป็นดาวการงาน มีโอกาสช่องทางทำหากินเพิ่ม ธุรกิจขยับขยายงานดีงานเด่น เป๊ะปังโอเคนัมเบอร์วันแน่นอนนะครับในช่วงเรื่องของหน้าที่การงานคนที่จะทำงานหรือจะตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของงานมีโอกาสที่จะสำเร็จสูง นะครับส่วนคนที่สมัครงานไว้เนี่ยนะก็จะได้งานที่เป็นที่ตัวเองถูกใจพอใจนะครับมีโอกาสมีงานเสริม งานเพิ่มงานลาดงานหลวง นะครับถือว่าเป็นจังหวะที่การงานไปในทิศทางที่ดี ของคนราศีตุล แต่ว่าฮะ มีข้อแม้นิดนึงนะ <laughs> มีข้อแม้ตรงที่ว่าหลังกลางเดือนไปอะครับ ราศีตุล ดาวหรือดวงของคนราศีตุล จะค่อนข้างเฟลละขาลง เพราะว่าดาวประจำตัวของคนราศีตุลคือดาวศุกร์ครับ หลังจากวันที่สี่ สิงหาคมจะโคจรเป็นนิจ เข้าในเรือนวินาศ ดังนั้นคนราศีตุลครึ่งเดือนหลัง ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับอยู่ให้เป็นนะ วินาศแปลว่าอยู่ให้เป็นเย็นให้พออยู่สันโดษมีโลกส่วนตัวสูงช่วงนี้ทำไปเลยเป็นการแก้ดาว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงครึ่งเดือนหลังนี่ต้อง save ตัวเองหน่อย เรื่องสุขภาพด้วยนะครับแล้วมาระวังมีเกณฑ์เจ็บป่วยในเรื่องของกระเพาะนะครับในเรื่องของ ท้องน้อยนะกระท่อปัสสาวะนะครับคนราศีตุลต้องเช็คร่างกายดีๆนะครับครึ่งเดือนหลัง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่หมอกำลังจะบอกว่า ดีครึ่งช่วงเดือนแรก จะจะเรื่องของสุขภาพอาจจะ มีปัญหาหน่อยในช่วงครึ่งเดือนหลังเนาะ นะครับก็รู้ไว้ก็ วางแผนนะครับเพื่อจะได้ผ่านช่วงนี้ไปนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็ ครบกับการพยากรณ์แล้วนะกับการทำนายประจำเดือน สิงหาคมนี้แล้วนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe นะครับและพี่หมอจะแนะนำนะคลิปดีๆ นะครับทุกๆเดือนนะครับมาเป็น guideline มาเพื่อวางแผนในการดำเนินชีวิตต่อไปวันนี้พี่หมอต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ